วันนี้ผมมาอยู่ที่ ไร่ผอ.อารมณ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ผอ.ครับที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหน
เขาชายธงครับ
อำเภอ
อำเภอตากฟ้า
จังหวัด
นครสวรรค์
นครสวรรค์ในพื้นที่ตรงเนี้ยผอ.ปลูกประมาณกี่ไร่
พื้นที่นี้10 ไร่
10 ไร่แล้วปีนี้ทั้งหมดปลูกกี่ไร่
ทั้งหมดปีนี้มัน22 ไร่
22 ไร่ อันนี้ไปเอาของป้าติ่งมานะครับพี่น้องแปลงนี้ไปเอาของป้าติ่งมาแล้วที่ผ่านมานี่คือระบบเทวดาเนาะ
เทวดาแล้ง1 เดือน
แรง1 เดือน
ปลูกแล้วแล้ง1 เดือน
แรง1 เดือนโอ้ยังรอดตายอยู่นะฮะยังรอดอยู่แล้วก็เพิ่งฉีดได้2 ครั้ง
2 ครั้ง
เพราะว่าที่ผ่านมามันแล้งไม่มีน้ำเลย
ครับ
แล้วก็ฉีดไปก็ไม่ได้ผลนะฮะก็ แล้วก็เมื่อกี้พี่ยันจะถามอะไรนะเมื่อกี้
ถามว่าไอ้อย่างที่มันแตกเงี้ยถ้าเกิดเวลาเราเอาไปทำท่อนพันธุ์น่ะมันจะมีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหาครับพี่เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยไม่สามารถที่เราจะไปทำข้อพันธุ์อยู่แล้วเพราะอะไรไหมครับเพราะว่ามันนานเดี๋ยวมันจะออกกิ่งข้างบน
อ๋อ
ออกกิ่งข้างบนแล้วมันก็จะแตกเราเอากิ่งที่แตก เราจะไม่เอากิ่งที่แก่เราจะเอาอายุที่เหมาะในการทำพันธุ์คือ 8-9 เดือน8 9 10 เดือนกำลังดีอันนี้2
อืม
เดือน ทิ้งเลยทิ้งเดี๋ยวเราอาจจะเอาข้างบน เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็หนุ่ม เราจะไม่เอาคนแก่ทำพันธุ์ไงเราคนกินหนุ่มทำพันธุ์นะฮะ
อ๋อเอาล่างมากก็ไม่ดี
ครับร่างมันก็จะกลายเป็นมัน12 เดือนมันแก่เกิน แล้วก็มันก็จะกลายเป็นเสี้ยนมันก็จะกลายเป็นเนื้อไม้ เราเอาที่มันมีฟิลเตอร์ที่มันมีกลมๆขาวๆเนี่ยเขาเรียกฟิลเตอร์มันอะตรงเนี้ย ก็จะทำพันธุ์แล้วก็มันจะให้ผลผลิตมากกว่า ทีนี้เมื่อกี้ว่า พี่อะไรพี่โต้ง ว่า
ครับผม
ผู้การมันอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่ามันบ้าใบบ้าต้น
อ่า
เดี๋ยวต้องเด็ดทิ้งผมไม่ให้เด็ดครับ ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวยกตัวอย่างมันไม่มีตัวอย่างเดี๋ยว อันนี้ก็แล้วกันอันนี้มีน้อย อย่างต้นนี้ นะพี่ตรงนะสังเกตนะครับพี่มันจะเป็นต้นอย่างนี้หมดเลยแสดงว่าหัวอันเนี้ยต้นเนี้ยมันจะมีหัวน้อยกว่า
อ่า ครับ ครับ อ่า
เนื่องจากอะไรไหมครับเนื่องจากว่าอันนี้อาจจะมีสัก6-7 หัว แต่พอพี่พอผอแกฉีดเนี่ยปุ๊บ มันได้ปุ๋ยได้ยามันขยายเซลล์มากขึ้นจากรากก็กลายเป็นหัวพอรากกลายเป็นหัวปุ๊บไอ้พวกเนี้ยมันไปเลี้ยงรากหลักหรือว่าหัวหลักแล้ว ไอ้รากเล็กๆนะที่มันจะกลายเป็นหัวนะมันไม่มีตัวเลี้ยงพอไม่มีตัวเลี้ยงนี่ไงพี่ไอ้ตัวนี้มันมาแตกมาไอ้ตัวนี้มันก็แตกมาไง
อ
ไอ้ตัวนี้มันจะไปเลี้ยงตัวรากที่จะกลายเป็นหัว
ืม
แต่ถ้าเกิดพี่หวังดี พี่ไปหักมัน ไอ้หัวนั้นมันจะไม่โตเลย
เหรอ
มันจะมีหัวหลักเดียวก็จะมีแค่ 7-8 หัวเหมือนของพี่เมื่อกี้
อืม
นะฮะแต่ทีนี้อย่างของผอเนี่ยแกเลือกไว้ 2-3 แล้วอันเนี้ยหักทิ้งเลยอันนี้ไม่มีประโยชน์นะผอหักทิ้งเลยครับไม่มีประโยชน์อันตัวนี้คือต้นเก่าเห็นไหม
อ่า
ครับ
พอต้นเก่าไม่มีประโยชน์ไอ้ตัวนี้แหละมันจะทำให้ขึ้นต้นเนี่ยขึ้นต้น
อืม
อยากจะรู้ขึ้นต้นเป็นไงไหมฮะความถี่ของมันเห็นไหม
อื
ห่างไหม
ข้อมันห่าง
ข้อห่างอันนี้ไม่เป็นหัว
ม
อืม
ไอ้นี่จะขโมยอาหารทั้งหมดเพื่อมาเลี้ยงตัวเองอย่างเดียว
อืม
นะฮะ
ยืดอย่างเดียว
ถูกต้องแต่คนนี้ข้อมันถี่ไหมล่ะข้อมันถี่
อืม
พี่สิทธิ์
ครับ
อยากจะคุยมาตั้งนานละมาคุยเลยนะพี่สิทธิ์
หัวก้านยาว
ครับ เดี๋ยวให้ดู
เออแต่เขามันแตกจริงๆไงแตกขนาดหมดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไอ้ผมแล้วถ้าอย่างงี้เครียดตายเลยเว้ยมันอะไรมันแตกคนอื่นก็ขึ้นต้นโด
อีกใบเดียวอีกใบเดียว
อ๋อนั่นก็เก้า
กลับไหม
ยังครับ
8แล้วนะ
อันนี้
ของผอ8
เจ็ดมีเจ็ด
1 2 3 4 5 6 7 8 8ละ ถ้า9ก็มีเฮครับ
ชั้นอยู่ชั้นนี้จะอยู่ที่เจ็ดแล้วพอ
7
นี่เก้านี่เก้า
ขึ้นมา
อันนี้9ความหมายของ9นั่นคือต้นเขาสมบูรณ์ขีดสุด
อืม
นั่นคือหมายความว่า
ทุกพันมันจะมีเก้าใบเหมือนกัน
มี9ใบเหมือนกันแต่ถูกต้องครับ
ถ้ามันสมบูรณ์ อื
ถูกต้องเพราะว่าที่เราให้ฮอร์โมนไปเป็นปุ๋ยทางใบ
ม
นี่
เป็นปุ๋ยทางใบเป็นปุ๋ยที่มีความจำเป็นต่อมันสำปะหลังเราฉีดไปเนี่ยเป็นงั้นนะครับมันก็จะมี
อ๋อ ครับ
แล้วอย่างบางพันธุ์เดียวกันแต่ว่าบางต้นเป็นง่ามบางต้นไม่เป็นง่ามล่ะ
บางต้นเป็นง่ามบางต้นไม่เป็นง่ามบางต้นเป็นง่ามบางต้นไม่เป็นอ๋อไม่
แต่ขึ้นไปบนแล้วจะไปแตกง่ามอีก
ไอ้นี่อย่าไปซีเรียสเพราะว่าบางต้นเป็นง่ามไม่เป็นง่ามมันอยู่ที่ว่ามันเพียงพอต่อข้างล่างไหม ถ้าลักษณะก็คือไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ก็มีหัวเพราะว่าเขาไม่มีลูกแต่ถ้าฉีดของเราไปแล้วรับรองเป็นอย่างนี้หมด นะฮะ อายุเท่าไหร่นะพี่พระผอ
2 เดือน
2 เดือนนะ2 เดือน ค่อยๆขุดไป นะฮะ2 เดือนลากมาแล้ว อันนี้ระบบเทวดานะครับพี่น้อง
คุยฝั่งนี้
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเพราะว่าอันนี้
ยังคุยฝั่ง
DPKM ครับหลักการคือจะล่างจะขึ้นบน หมายความว่ามันจะโตจากข้างล่างขึ้นข้างบน
นี่ชั้นล่าง
ครับ
ฝนไล่นะฝนไล่แล้วเรา
นี่แหละครับพี่น้องพอพี่ยันคุยเมื่อกี้บอกว่าข้างล่างดินมันแข็งเนื่องจากว่าผมถือว่าพี่เวลาจะทำมันนะครับต้องเอาผ่าน3ลง
อืม
ต้องไถให้ลึกที่สุดเพราะมันเนี่ยมันเป็นพืชลงหัว
ครับครับ ครับ
ถ้าว่ามันไม่มีพื้นที่ไปมันจะไปได้ไง
ครับผม
เราเซียนข้าวโพดเซียนอ้อยเอาพอได้พอดีใช่ไหม
บางคนเขาใช้ ผมเห็น เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปซื้อต้นมาที่ว่าลูกน้อง
แสดงว่าอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างครับมันลงลึก
เขามืออาชีพอ่ะเขาจ้างสองเผาระเบิดดินเลยนะ
ใช่ สังเกตใช่ไหมครับใหญ่พี่ยันข้างล่างจะมีหัว
ครับ
หัวจะใหญ่กว่าข้างบนใช่ไหมฮะเห็นไหมที่พี่สิทธิ์เจอมันไหม
นู่นมันอยู่ข้างล่างครับ ครับครับ
เริ่มเจอแล้วไหม มัน2 เดือนใช่ไหม มัน 2 เดือน
เห็นไหม
ก็โอเคครับ2 เดือน
มันจะแต่งหมดไหมนะที่เป็นรากอ่ะจะเป็นหัวหมดไหม
เป็นหัวหมดเลยครับ
แน่นะ
เป็นหัวหมดเลย เนี่ยถึงบอกถ้าเราไปหักปุ๊บมันจะกลายเป็นรากทันที
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าแต่ละใบแต่เนี่ยก็คือ
เพราะ
ต่อหนึ่งราก
เคยที่เคยไปขุดอ่ะเคยไปเจอจะมีหัวใหญ่แล้วก็จะเป็นรากแบบเนี้ย
ต่อหนึ่งหัว
ประมาณกี่หัวเนี่ย10
ในง่าวเดียวกัน
ครับเพราะว่าเจ้าของหรือว่าเขาไปแต่งต้น
แต่งต้นแต่งกิ่ง
แต่งกิ่ง
รากหากินมันขาดครับ
มัน เอาง่ายๆผอ.ตอนนี้มันเหมือนเด็กอ่ะเราให้ดูอะไรมากไม่ได้เพราะว่าการคุยดูหัวเนี่ยมันถ้าพันเนี้ยต้อง6 ถึง 7 เดือน แล้วพี่น้องจะตกใจอันนี้คือว่า
นี่ 2 เดือนดู
เราดูจากรากเป็นหัว
นับก็ได้ครับเนี่ยรากมีกี่อันเนี่ยเดี๋ยวเป็นหัวมัน
ลองดิพี่ ลองดิ
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ฝั่งนู้นไม่ได้นะครับ
17 17ฝั่งโน้นก็มีครับเนี่ย
โอ้ยเอาแค่สัก2 โหลเลยก็พอแล้ว
แค่10ก็พอแล้วเดี๋ยวดูหัวดีกว่า
เฮ้ย 15ก็เก่งแล้วบอกว่าไม่ต้องเอาถึง20
พอแล้ว
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอีกพันนึงดูว่ามันระบบเนี้ยมันได้พันเดียวหรือเปล่านะฮะเราไปดู
มานี่แล้วตากฟ้า
ฝนมาธรรมชาติมา
มันเลี้ยงลูกไม่พอมันโอ้ แสดงว่าดีที่นี่เป็นค่อนข้างจะกรดเยอะ
ไม่ใส่10 ไร่ไม่ใส่รถ
ครับแล้วปัญหาคือเราไม่ได้ลง cassava พอไม่ลง cassava ปัญหามันก็จะตามมา
เนี่ยไก่ขี้ไก่แก่เชื้อราแต่ว่า cassava ไม่มี
ใส่ขี้ไก่อย่าแกะอย่างเดียวแต่ไม่ได้ใส่
ที่ได้แก็บอย่างเดียว
cassava ปัญหาคือ
ไม่ได้อะไรเลย
ถ้าเราใส่ cassava นะผอ.งานมันจะคนละเรื่องเดี๋ยวเราพาจะไปดูของน้องที่เขาใส่นะฮะ นะฮะ แต่ละสายพันธุ์เป็นไงบ้าง คนละเรื่องไหมบางสายพันธุ์
โอ้โห อันนี้มัน
เขามาก่อนใช่ไหมฮะ
ไม่แต่อันนี้มันปลูกแล้วติดเลยเพราะว่าดินเปียก
อ๋อ
อันนี้ผมให้เขาเว้นไว้
อ๋
2 ไร่
อันนั้นปลูกที่หลัง
อ
ปลูกทีหลัง
คุยหลัง
แล้วนี้ จิ้มแล้วก็เขาติดเลยเพราะดินมันเปียก
อ๋ออันนั้นดินแห้ง
ดินแห้ง
โอเคนี่คือ การกระทบตั้งแต่เล็กแต่น้อย
แต่นี่ก็แค่สองรอบเนี่ยของผู้การสองรอบ
ครับสองรอบเหมือนกัน
ครับเหมือนกัน
เห็นไหมฮะนี่ไงพี่น้องถึงบอกว่าพันอะไรก็ได้ไม่ใช่ต้องจะไม่ต้องเป็น
เนี่ย
อื
KPKM
ม
ขอให้ ของพี่อ่ะพันอะไรก็ได้แล้วใช้ระบบผมอ่ะใหญ่หมด แล้วจะเอาอะไรกับมันมากครับแค่2 เดือนแต่ถามว่า2 เดือนขอ
แล้วก็ดกนะอาจารย์เนาะ
ดกสิ
ดกเลย
ถ้า2 เดือนของชาวบ้านแค่นี้ยึดมีไหม
เนาะ
โอ้โห
จะมีอย่างนี้ไหมปอจากของชาวบ้านทั่วไปอ่ะ
ไม่น่านะ
ไม่น่าจะมีครับ เนี่ย
งดงาม
ผมไม่เคยคุยเลยเนี่ยแปลงเนี่ย
เหรอ
ไม่เคยเลยเนี่ย
เนี่ยครับผอที่ว่ากลัวไม่
งานนี้มานครสวรรค์ต้องมารับพิสิทธิ์ครับ
มีหัวด้านหลัง
มีไหม
เพราะว่า
เนี่ยครับ
มีเนาะมันก็
มือคุย
ครับ
มีอ่ะ
มี
นี่ครับเนี่ย
เออ
แล้วก็ดกด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดา
อืมดกดก
เนี่ย ถึงบอกว่าการเตรียมดินสำคัญ
ไม่แน่
อย่างแปลงนู้น หนึ่งมันทนแล้งก็จริงแต่ว่าดินความชื้นน้อยมันก็ให้ผลอย่างที่เราเห็น
อืม
จากนี้นะ10
กี่หัว
ก่อนต้องเปี้ยเลย
20 กว่าหัว10 กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องฉีด
เนี่ยมันออกเป็นโสมมาครับเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
เนี่ยเป็นสมใช่ไหมเป็นสม
เป็นโสมออกมาเนี่ย
มันเป็นหัวหมดเลย
ครับ ถ้าอยากให้เป็นหัวหมดนะอัดเลยครับเนี่ย10 วัน
10 วันฉีด10 วันฉีด3ถามคนใช้
10 วันครับ
จะไม่ระบบเนี้ยครับไม่มีใคร
อืม
แล้ว
รู้ดีเท่าคนทำครับ
ถ้า10 วันอัดนะครับแค่เดือนเดียวมาดูใหม่นะครับเดี๋ยวดินเนี่ยโน่นแหละแตก
เป็นไง แตกเลย เป็นงั้นของพี่ทันอยู่ถ้ามันขึ้น2
อืม
เมตร 3เมตรจะไม่ทันเดี๋ยวก็
อัดได้ครับ
เหรอ
จะมานั่งเสียใจ
ของพี่ไม่ต้องไปใส่ท็อปแล้วนะ
ทำไมมีแต่ต้นไม่มีหัว
เหรอ
ครับพี่น้องในระบบของผู้จัดการมันเนี่ยนะฮะใช้กับพันธุ์อะไรก็ได้นะอย่างที่ท่านผอ.ครับ2 เดือนเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นมีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน
<laughs> แต่นี่ก็จะทำงานแบบหายเหนื่อยเนาะ
ครับ
แต่นี่ก็10 วันฉีด10 วันฉีด ก็ถ้าพี่น้องที่อยู่ในอำเภออะไรอำเภอตากฟ้า
ตากฟ้า
ถ้าเขาจะมาขอดูงานเนี่ยผอ.ได้ไหมครับ
ได้ครับได้
เบอร์ติดต่อเบอร์ผอ.เบอร์อะไรครับ
0810456336
ครับก็สามารถเข้ามาถามผอ.ได้เดี๋ยวผมอยากขึ้นข้างล่างนี้นะ
แล้วอีกแปลงหนึ่งก็ของพยายามได้
ครับได้แล้วก็จะติดต่อทางผอ.มานะครับว่าจะมาขอดูแปลงในระบบของผู้จัดการมันเป็นยังไงก็พอที่จะแนะนำพี่น้องได้เนาะครับวันนี้พี่น้อง
ติด
อาจจะไม่ยาวอย่างเหมือนเมื่อก่อนนะครับเนื่องจากว่ามีฝนไล่มาแล้วต้องจำเป็นต้องจบนะครับเดี๋ยวก็จะไปของพี่ยันแล้วก็แปลงของผอ.อีกหลายแปลงแล้วก็แปลงของน้องๆอีกคนนึงชื่ออะไรนะพี่ต้อมน้องต้อม อันนี้เราลาไปก่อนครับพี่น้องฝนตกแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ